สวัสดีครับผมพบกับผม jes Channel เช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เราจะมาหาอะไรนะ วัตถุดิบของเรานะครับผม
ตัวเขียนได้ไงวะ
เป็นพวกปลานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับผม คอยติดตามต่อไปนะครับผม นี่ครับ ผู้ที่จะมาหาด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม อันนี้
เออไปเด้อนะ
อันนี้จะเป็นหอกของเรานะฮะ โอ้โห แหลมแทง
แหลมแหลมหมูหมี
แหลมมีดวะ
พุ่นอะแหลมอยู่ข้างหลังพุ่นอะ
อ๋อโหยาวมากนะเนี่ย
มา
อันนี้คือ การที่ เราไม่ได้ ปลาที่เราไม่ได้เราต้อง ปักเขาเลยอ่า ไปดูกันนะครับผม ว่าเราจะได้ปลาไหมคืนนี้นะครับผมติดตามต่อไปนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ มาถึงเป้าหมายที่เรา นี่แหละ คลองของเรานะครับผม มาดูนะครับ แยกย้ายกันไปอีกแล้ว อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แต่มันมืดนะครับ ไฟมันค่อยมีแต่เราลดไฟลงนะครับเราหาปลาเนาะ มีไหมมีไหม
แต่ที่ว่าไงก็ว่านะ
ไหนพี่เนี่ย
โอ้ อันนี้ปลาติดแน่งนะครับผม เราใส่แน่งไว้นะฮะปลาติดแน่งปลาอะไรปลาอะไร
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะปลาที่อยาก
ปลาอะไร
ปานาติปาตาเวระมณี
ปลาหมอ
ปลาหมอใช่ไหม
ใช่ครับ
ขากล้องมีเอะเนาะ
ก็น้ำแดงปลาจะไม่ติด ถ้าอย่างนี้เราต้องเดียวออก มันจะแดงมันจะติดลำบาก
ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม
อืม มันจะไปติดได้ไงไหม ปลามันไม่ติดนะถ้ามันเจออย่างเงี้ย หลบเลย เราต้องเขย่ามันออกนะ ไม่งั้นปลามันติด ไม่ติดผมว่าแล้วทำไมมันไม่ติด ปลามองเห็นเราเราเจอฝุ่นมันจับไปเยอะเนี่ย
มันเจอเรือด้วยเปล่าพี่ เรือมันผ่านป่ะ มันไม่ติด
เราต้องเขย่ามันออก ไปแทงปลาครับนึงเลย เดี๋ยวเข้าไปนู่นพร้อมกันเลยทีเดียวเลย
ไปอีกเหรอ มีอีกเหรอ
นี่นี้ต้องเขาไม่แตกไงอย่างนี้
อันนี้ยิ้มอีสานหน่อยนะครับผม ก็ ขอขมาแล้วนะครับผม
นี่ตรงนี้เบ็ดคุณมันอยู่นี่วะ เขาเอาเบ็ดกูอยู่นี่วะ
ปลาบอลนี่เหรอ อ๋อนี่ของเขาวะเออนี่ของเขา แล้วเราจะข้ามไปได้ไง ข้ามยังไง ถ้าเราไปที่อื่นอ่ะ ตอนนี้เราได้กี่ตัวละ
ตอนนี้เราได้สี่ตัวแล้วนะครับ
สี่ตัวฮะสี่ตัวเลยเหรอ มีปลาไหม ส่องดูนะครับผม ว่ามีปลาหรือเปล่านะครับผม ส่องดู นี่นะครับผมผักกระเฉดทางนั้นนะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ดูลูกพี่ใหญ่เราโอ้โห ไม้นี่ โคตรยาวนะฮะ เจอยังพี่
แทงโดนหางอยู่
ยังไม่เจอ แทง ชุบ ไม่กล้าไปใกล้นะครับผม อ้าว เป็นไงลุยปลาหายไปแล้วจ้ะ ปลาหายนะครับคุณผู้ชม หายไม่ได้นะครับ พอดีมาอัดวิดีโอด้วย ก็เลยอย่างเงี้ยครับผม มันมีแสงไฟเยอะนะครับผมก็เลยอัดไม่ได้เอ้ยอะไรนะไม่ได้ปลานะครับผม แสงไฟมันเยอะนะครับผม เจอยังครับลูกพี่เจอยัง
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยเหรอ อันนี้มันจะเป็นคลองนะครับผมคลองแบบว่า มีพืชอะไรอยู่นะครับ นี่ พี่เขาเดินไปตามหาเรื่อยๆนะครับผม มันจะเป็นน้ำนี้ก็ น้ำคลองทั่วไปนะครับผม เนี่ยครับ เราก็ยังมาเจอ น้ำใหญ่นะครับคลองใหญ่นะครับ โอเคนะครับติดตามต่อไปนะครับผม ตอนนี้คืออะไรนะ ไม่มีอะไรกินนะท่านผู้ชม หานกกินดีกว่า ปลาไม่ได้หากินนกดีกว่า
จะจับนะ คุณจะจับนะ
เอ๊ะ อย่าลงไหนเนาะ อย่า ได้ไหมได้ไหม อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ โดนแต่ไม่ คือ ได้ไหม
ไม่รู้
ดังปักเลยเมื่อกี้ ไม่ใช่มั้ง
มันวิ่งมานี่
ฮะ
มันวิ่งมานี่
เจ็ดไม่เห็นนะเจ็ด
เฮ้ยแต่มันวิ่งมาตรงนี้ตรงนี้เดียวเลยวะ มันมีรูมันเลยวะ คิดว่าข้ามมาจากฝั่งนู้นปะ
โอ้โหหากินยากนะ
นี่วิ่งมาที่นี่ทีเดียวเลย
ก็จะ หากินอะไรได้ยากนะท่านผู้ชม ยากมาก
นี่รูนี่
ดูอะไร ดูอะไรอ่ะ
เออมันวิ่งนี่รูมันนี่อยู่นี่
ใช่เหรอมีโนมันต้องมีรอยตีนดิ
นี่มันชอบวิ่งมาตรงนี้แหละ
เนี่ยรูมันอยู่ตรงนี้พี่
ฮะ
นี่มันมีรูอยู่
โอ้ถ้าไม่รู้ลงรู้แล้วแหละ
ข้างบนไม่มีแล้วใช่ไหมนกอ่ะ มีไหม
มีกี่ตัวคุณเมื่อกี้
มีสามตัวนู่นน่ะ
เมื่อกี้เห็นอีกตัวนึงอยู่ไหน
อีกตัวหนึ่งตัวเล็กไง
ยังไม่มีใช่ไหม
ตัวเล็กเป็นตัวหนึ่ง
ไปแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่ นี่มันวิ่งรูนี่
เมื่อกี้ล่วงแล้วเหรอ เอ้าทำไมไม่เห็นวะ
ไม่เห็นเนี่ยอะไร
ไหวชิบหายเลย
ปะปะ
หายไปไหนวะ
โอ้นี่รูมัน เย้โคตรเร็วเลย
โอเคนะครับคือสรุป นะ ดูเบ็ดเราดีกว่าดูเบ็ดดูเบ็ด
นี่พี่
ดูเบ็ดดีกว่า
แต่นี่
อ่า
ห้องเขาไม่ไก่ตัวใหญ่นะเนี่ย
หานกไม่ได้ครับ ตอนนี้เราหาเบ็ดดีกว่าที่เบ็ดที่เราปักไว้นะครับผม มันจะเป็นยังไงนะครับผม ได้หรือไม่ได้นะครับ ตอนแรกอ่ะได้มากเลยนะครับผม
ตอนที่สองนะครับ
ตอนที่สองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้โหลื่นด้วย ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย ฝั่งโน้น
โอ้โห ไม่ได้นะครับ ต้องใส่เหยื่อไหมวะ ใส่เหยื่อไหมไหม
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอนเลยเลย
แต่ก็เยอะมาก อย่าแซงนะ
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม มีหมาด้วยนะครับ จะเป็นหมาฝั่งตรงข้ามนะครับผมไอ้อะไรนะ มันไม่รู้จักคนนะครับผม จะมีมุดหน่อยนะครับ อ่าดูนะครับผม
คุณเนี่ยออกจากตัวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาซ็อกเกอร์มัน
อันนี้เป็นอะไร เป็นตะข่ายเหรอพี่
ใช่นี่
โน่นโน่น
เฮ้ย ได้ยินนี่ใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลยเจ็ด ออกมาดูตั้งนานแล้ว
<laughs> โคตรได้เลยอ่ะ ได้ใบไม้ด้วย ดูต่อไปนะครับ นะ เขียนดู ไม่มี ยังไม่ได้นะครับ โอ้โหไปอีกเหรอพี่ ลึกเลยนะ ไม่ได้เลยอ่ะได้แต่ตอไม้อ่ะ อะไรเนี่ย มันหมานแค่ตอนแรกหรือเปล่าเนี่ย
คุณ คุณนอนนี่ตัวใหญ่ใหญ่ตัวนึง
ไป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 
โอ้ หายนี่ดิ เร็วเร็ว
แล้วต้องเอาปลาซักเกอร์มาเลย มันจะตกน้ำเลยมันมองเยอะ
จังมันเลย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก ได้ใช่ไหมพี่ได้
นี่ปลาดุก
ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ได้ปลาครับท่านผู้ชมครับผมได้ปลาครับ
นี่ปลาละอุ้ยปลาสลิดตัวนี้ใหญ่มากเลย
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
ปลา ปลาที่มีเนื้อครับ ปลา ได้ปลาดุกด้วยเนี่ย
ปลาดุกเหรอ
อืม
ใช่เหรอไม่ใช่อันนี้ปลาอะไรนะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ยดูเห็นไหมข้างล่างเนี่ย
อ๋อมีข้างล่างด้วยนะ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับผม
อันนี้เป็นปลาดุกนะครับทุกคน
อันนี้ข้างบนนี่คือปลาอะไรนะ
ปลาสลิด
เออปลาปลาหมอยักษ์นะครับโอ้โห โหสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชม สุดยอด แนงเรานี่ยาวไปถึงไหนเนี่ย โหสุดยอดเลย มีปลาหมอ
เจ็ดมาถ่ายเนี่ยสิเจ็ดมองไม่ค่อยเห็น
โหนี่ดูดิ ดูมือ ปลาหมอ
ตัวใหญ่มากครับมือแค่นี้นี่
อ่า ตัวใหญ่มาก แล้วดูปลาดุก ปลาดุก โหตัวใหญ่มากเลย
แต่ปลาซักเกอร์ออกด้วยนะ
เท่า ปลา ปลานี่เลยอ่า
เพราะส่วนใหญ่มันติดปลาซักเกอร์มันไม่ค่อยติดปลาพวกนี้
โหสุดยอด
เอาเจ็ดถ่ายหน่อยสิเจ็ดไม่เห็นแล้วเนี่ย
ฮะ ดูดูดูครับผม ตัวใหญ่มากครับผม ใหญ่กว่ามือคนอีกนะฮะ ใส่ไปก่อน เตรียมตัว สุกแน่นอน <laughs> ปลาดุกครับปลาดุก ดูเท่าแขนเลยนะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับผม มาเจอเลยนะครับผม ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะ ไม่เคยตัดต่อเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ตัวใหญ่เท่าไหร่เท่าแขนป่ะ
เข้าแขนเลยครับ
เท่าแขนเลยอ่ะ ยังยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายครับ
โอเคมีแค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอาปลาซักเกอร์
โอเค
เอาปลาซักเกอร์
แน่ของเรายาวข้อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค สุดยอดครับ ปลามันจะมาติดแถวแถวนี้นะครับ สุดยอดครับ โอเคนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผม jes Channel เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลาไม่ได้กี่ตัวเอง นะครับผม หมาก็เห่าหมาก็เห่านะฮะ เราหาปลากันนะครับผม โอเค มันก็ไม่มีเท่าไหร่ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม มันก็มี มันก็ไม่มี ไม่มีอะไรมากฮะ อ่า นี่แหละ เท่าที่ได้นะครับ มันก็จะมีอะไรนะ ปลาดุก โอ้ปลาดุกใหญ่มากเลย ปลาดุกรัสเซียหรือเปล่าหรือไม่รู้ ใช่ไหม แล้วก็ ซักเกอร์นะฮะ ซักเกอร์ ซักเกอร์
ปลาได้ปลาสลิดเปล่าวะ
ใช่ปลาสลิด
ซักเกอร์ ซักเกอร์ ตัวเล็กๆนะครับผม
อุ้ยทำไมตัวใหญ่จังวะ อุ้ย
โอเค
มันสลิดนี่
ประมาณนี้นะครับ
สลิดนี่ใหญ่มากเลยนะ
อืม
เฮ้ย มันมีปลาช่อนมันยกแรงมาก
เอาไปอีกเหรอ ไปอีก ผมก็ไปตามด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ จะติดเบ็ดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มีวางเบ็ดด้วยนะครับ เป็นไงล่ะ
เมื่อคืนได้เยอะนะเมื่อคืน
อืมบอก เป็นไงล่ะ โอ้โหแหลมแทงแหลมแทงโอ้โหยาว ยาว เป็นไง ต้องเงียบๆนะครับทุกผู้ชม ระบบการแทงนะครับ ต้องดูปลาดีๆนะครับผม นี่นี่ก็ส่องไฟให้นะครับ เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไงเจอแล้วหรือเปล่าเจอแล้วเจอแล้ว แทงเลยป่ะแทงเลยป่ะ เจอยังพี่เจอยัง ยังนะยัง หาแล้ว เล็งหาแล้วเล็งหาแล้วเจอแล้วไปแล้วครับไปแล้วเล็งไปเรื่อยๆนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเจอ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 แล้ว เอาแล้วเอาแล้วเป็นไงเป็นไง ช่วยเขาให้ช่วยเขาให้ เป็นไง เอ้าไม่เจออีก
เจอแล้วแต่อยู่คนละฝั่งมันไม้ไม่
เอาอะไร ไม่เจอพี่
แล้วไม้ไม่ถึง
บ่เจอเนาะพี่น้องเอ้ย มันหายากเนาะหากลางคืน สิแทงปลาไหลเนาะ อ้าว เจอหินยังเจอยังเจอยัง เจอยัง บ่เจอบ่ อ๋อบ่เจอครับ บ่เจอ โอ้ยเนาะ เอาละเอาละเอาละ ไม่เจอปลาไหลก็แทงปลาอื่นแล้วบัดนี้ ซบ สวบเลย บ่แม่นปลาไหลเอาปลาหยังก็ได้ สวบเลย สวบเลยสวบเลย เปิดแฟลชตัว คือเหมือนแท้ ไปแล้วไปแล้ว นั่นแหละสุดยอดพี่น้องได้บ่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  เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ยได้บ่ได้บ่ อยู่บ่อยู่บ่ได้บ่ เอ๊ะ ได้บ่ โอ้ยสุดยอดเลยบัดนี้ <laughs> ได้ขี้โค <laughs> โอ้ย ยังสี่เนาะมันนี่
เหลือเยอะนะ
เอาละเอาละแกแกมือไหมแกมือไหมพี่น้องเอ้ย
แทงไม่ดู
อายหายังนี่
อาเกียด
หาเขียด โอ้ยหาเขียดบ่ เอาแหลมแทงบ่นี่
อืม
โอ้ยมันแม่นบ่บ่ดิ คือยาวแท้โอ้ย เจอบ่เขียดเจอบ่
เมื่อกี้อยู่ไหนเมื่อกี้
บ่เจอ นี่ยังนี่ของไอ้ไอ้คิดยังอยู่นี่ <laughs> นี่ยังนี่ ผมมีเราเขียดอะมีแต่ป้าเลยแหละ เอาเอาเอาเล็งนะเบิด เอาเอาเจอแล้วบ่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแทงเลย
มันอยู่ลึกกัน
<laughs> เอาปลาไหลตัวใหญ่ๆเลย
โอ้โหอยู่ลึกกว่า
เอาละเอาละเล็งแล้วเจอแล้วบ่ มาเจอปลาไหลแต่เจอปลาช่อน เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหสาไก่ครับผมสาไก่ ได้ยังได้ยัง บ่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ปลาไหลไม่ได้ออกมาแล้ว หมดสิทธิ์แล้วนะครับ มีคนส่องไฟเยอะนะครับผมปลามันไม่ออกนะดูดิ ลูกพี่เราก็ หา ทุกทีทุกทางนะ ได้ปลาแต่มันไม่ได้เจอนะครับ ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ jes Channel เล่นกินเที่ยวด้วยนะครับผม อ่าดูนะครับ หายังไงก็ หายากนะครับมันหาตอนกลางคืนนะครับผมจะแทงปลานะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ติดตาม ผมด้วยนะครับ jes Channel เล่นกินเที่ยวเช่นเคย โอเค บ๊ายบายนะครับผม